สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะชวนมาทำเมนูปอเปี๊ยะอบกรอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ เมนูนี้ดีมากๆเลยนะคะ เราสามารถทานปอเปี๊ยะกรอบๆได้ โดยไม่ต้องไปทอดในน้ำมันท่วมๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาผัดไส้กันก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ พอกระทะร้อนเราใส่สามเกลอลงไปนะคะ ก็มีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะ โขลกรวมกันค่ะ เราผัดสามเกลอให้หอมดีเลยนะคะ จากนั้นใส่หมูสับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ผัดจนหมูสุกเลยค่ะ ถ้ากระทะเราแห้งก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นใส่เห็ดหอมลงไปผัดค่ะ เห็ดหอมเราสไลด์บางๆนะคะ เราผัดให้เห็ดหอมสุกเลยค่ะ แล้วก็ใส่แครอทหั่นเส้นค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็กะหล่ำปีหั่นเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ครึ่งถ้วยเหมือนกัน ผัดต่อจนผักทั้งสองอย่างสุกดีเลยนะคะ ถ้ากระทะแห้งเราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ แต่อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวไส้จะแฉะ วุ้นเส้นสดหนึ่งถ้วยค่ะ วุ้นเส้นก็หั่นเป็นท่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นจนสุกดีค่ะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสหนึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนค่ะ ช้อนกินข้าวแบบนี้เลยนะคะ ตัดรสเค็มด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะ ปรับตามที่ชอบได้เลยค่ะ สุดท้ายเราใส่ต้นหอมเพื่อเพิ่มสีสันค่ะ ผัดต้นหอมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลย แป้งปอเปี๊ยะหนึ่งแผ่นนะคะ ใส่ไส้ลงไป ไส้อย่าใส่เยอะมากนะคะ อย่าห่อให้แน่นมาก เพราะว่าถ้าเราห่อแน่นมากแป้งจะแตกค่ะ เราม้วนแป้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไส้นิดหน่อย จากนั้นพับแผ่นแป้งทั้งสองข้างเข้ามาค่ะ แล้วก็ม้วนนะ แป้งส่วนที่เหลือเราก็พับเก็บเข้ามาแบบนี้นะคะ ทาด้วยไข่ขาวหรือว่าไข่แดงนะคะ เพื่อให้แป้งติดกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ปอเปี๊ยะไส้หมูสับแล้วนะคะ เราจะนำไปอบนะคะ ด้วยหม้ออบลมร้อน หรือว่าจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เหมือนกันนะ ทาน้ำมันบางๆที่ตัวปอเปี๊ยะค่ะ เสร็จแล้วอบด้วยไฟ สองร้อย องศาค่ะ โบจะอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะอบกรอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็กรอบอร่อยแทบจะไม่ต่างกับที่ทอดด้วยน้ำมันเลยค่ะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ